ของคุณนัตตี้มายังของคุณนัตตี้มาแล้วเนาะโอเคเหมือนนัตตี้เคยมากินไหมส้มตำเอารอบแบบรอบนึงแล้วเนาะนะครับ เป็นใส่ถุงเนาะปลาร้าเผ็ดไม่มากไม่หวานไม่หวานใส่น้ำตาลนิดนึงได้ไหม น้ำตาลมันจะแบบไม่บอก
เท่มากชุดนี้
ชุดนี้เท่มากมันเปียก
ค่ำคืนเราก็ยืนเดียวดายกอดปืนแนบกายแต่ในลมหนาว
นักรบนิรนามหรือเปล่านักรบนิรนามนักรบนิรนาม
อันนั้นดอกเหมยแล้ว
ดอกไม้
ตอนนี้ไปบาเลนนะพี่ดอก
ดอกเหมยไปบาเลน
ไปกับบาลาพรแหละอยู่
เอาเหรอ
ไปเจอวราพรแล้ว
ด้วยกัน
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้
ไปเรียนแบบคนขแมรคนนั้นน่ะ
แม่ทัพแม่ทัพ
ม
แม่ทัพหีญิง
ผัวก็ทำเรียนแบบผัวเขาไว้เนาะ
อันนั้นนักมวยนั่นน่ะ
มันนักมวยใช่ไหม
นักมวยนั่นน่ะแฟนเขาอ่ะ
ชื่ออะไรนะไอ
ดอกไม้ดอกไม้
ชื่อ
แสนสถานน่ะ
แสนสถาน
ก็เป็นอะไรที่น่ารักเนาะใช่ครับ
นักมวยระดับ ใช่ ระดับประเทศเลยนะ
ไม่ได้ไหมไม่ได้อยู่เนาะ
ได้
ได้
นักรบนิรนามนักรบนิรนาม
แห่งสยามเมืองยิ้ม
สยามเมืองยิ้มนั่นนี่แมงปอชนทิชาหรือเปล่า ต้นแบบฉบับเนาะนะครับ
เฮ้ยเสื้อสวยซื้อที่ไหนเนี่ย สวยสวยสวย
จริงๆมันมีอยู่แล้ว
เหรอ
เสื้อพ่อค้ามีคอสเพลย์เต็มเลย
สวยมาก
มีน้องกระต่ายและบิดด้วยนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวใส่น้องกระต่ายไหมพวกนี้ใส่ถุงน่องวัว นี่เริ่มเลอะเทอะแล้ว
จีสติงด้วย
FC เขามาจังสีบ้าๆบอๆพ่อได้ค่ายเกียรติว่าสัน
ใช่
สมัยนี้มันต้องอยู่โซเชียลเนาะนะครับต้องทำอะไรให้มัน โดดเด่นไหมนะครับมีอะไรในสื่อโซเชียลเนาะ
ดูเพื่อความบันเทิงอย่าดูเพื่อความคลายเครียดนะครับดูเพื่อความสนุกสนานเด้อ
ส่งมอบความสุขส่งมอบความแซ่บไงนะครับ
อ่า ใช่
เราตำส้มตำด้วยเราอยากให้หัวเราะคิกคักคิกคักด้วยนะครับ
นั่งอยู่ดูอยู่บ้านดูที่หน้าจอ
ยกน้ำท่อมอะไรเงี้ยยังหัวใช่ประมาณนี้
ลำบากขนาดนึงเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยมัน
ก็เลยเนี่ยเป็นการดำเนินนะครับดำเนินรายการเราเองคือ การนำเสนอนะครับในรูปแบบของที่เราเป็นเนาะนะครับ
ดราม่าถามว่าดราม่าได้แต่ว่าจะแรงมากเลย
ใช่
พอประมาณพอสังเกต
พอประมาณพอได้
แค่แซวๆก็พอ
เฮฮาปาร์ตี้ไป
คุณนัตตี้เรียบร้อยค่ะ 20 บาท เดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สั่งไปตอนนี้เหลือคิวนึงนะ
ได้เลยครับ
คุณอ้อยไหม คุณอ้อยไม่ใช่เค็มนะคะนะครับนัวก็คือกลมกล่อม
กลมกล่อม
เสือมันตัวใหญ่ดิตัวใหญ่กว่าคักเลยนะ สวยใช่ไหม
สวยเลยอะใส่พอดีเลย
ไม่ได้จัดรีบมาตำ
อันนี้ระดับผู้บัญชาการ
ใช่ไหม บรรยาการใช่ไหม
ระดับผู้นำ นำอะไรนำผู้หญิงเข้าโรงแรม
เป็นนายชาติทหารเนาะนะครับ
ครับ
ทหารนะครับ
อันนี้ทหารกล้องอันนี้ทหารอะไรเนี่ย
เป็น
ทหารโจครับ
ทหารโจ
เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำด้วย
ครับ นำสาวเข้าโรงแรม
นี่ไงคอสเพลย์ตัด ชุดนอนมาให้ด้วยนะครับจะใส่พอ
อ๋อ อ๋อ
มันก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะครับ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนกัปตันนักบินน่ะนะครับคนหล่อๆเขาบอกว่าเหมือนคนหล่อๆได้ใส่ชุดวันก่อนมั้ง
อ๋อ
เหมือนนักบินที่ไปยิงอะไรอ่ะสักอย่าง
อืม
ตัดชุดนอน <laughs> เรื่องงานนี้เลยนะนี่ตัดชุดนอนนะครับ คุณเตอร์เรียบร้อยนะคะกลับบ้านเนาะ คิวบอโดนเราได้นี่ ใส่ถุงมือเหงื่อมันจะลงถุงนะ
ครับ
เปียกหมดเลยบางทีมันรั่ว กลัวมันแบบรั่วแล้วเหงื่อเราในถุงอีกนะครับอันตราย คุณเตอร์เรียบร้อยค่ะ